ร่อนแล้วนะคะทุกคน ทะเลสาบ
ทุ่งกุลา
ทุ่งกุลาค่ะ
จะมีสองที่
จะมีสองที่นะคะไปเลย
ขับไปเลยลูก
นี่เนาะถ่ายวิดีโอไว้เนาะ
ไปนะไปนะ
มันเหลวเนี่ย เอาแรงแค่ไหนครับ
เอาแล้วพอประมาณ
เต็มคาราเบลเนี่ย
เอาจับจับจับไปแล้ว
โอ้ตาย
อ้าวยกมือขึ้นค่ะทุกคน
ไปแล้วเรียบร้อยหาย
ทะเลสาบทุ่งกุลานะคะ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ไปไกลค่ะคุณแม่ น้องหนักไม่มีนะ น้องมันเป็นน้องไม่เนาะ เขาเป็นคนซื้อแหวะ เห็นว่าเดี๋ยว
เอาไปซื้อ
เดี๋ยวสาม คิดดู หัวเรา ไปเองเนี่ย ไป ถ้าว่าไอ้คาราเวลมาจากเนาะ ว่าจะทานอะไร
เรา
รู้แล้วว่าน้ำป่าเจ้าเรียกมาทำไม
ที่ไหนก่อนก็ว่าเลือดเลี้ยวเดี๋ยวว่า
เสียงเป็นอะไร
ใครตั้งมา
อันนี้ไม่ขึ้นไว้เลย
สนุกสนานนะคะ
ทานที่โดน
เรียก
<laughs>
ตกบ่ ตก <laughs> ผู้ใดตก บุญบุญ เพื่อจะกำลังเอากันขึ้นอยู่บุญ
ผู้ใดเอาตก
<laughs> มีตก
ไหนวะ
เห็นบ่
ขี่บ่นะคะ
ตกไปแล้วนะคะทุกคน ตกแล้ว <laughs> อย่าปล่อย ตกไปแล้ว
เอาไปเลย เมื่อไหร่นะ